ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ตอนนี้ก็มากินข้าวค่ะ มาตายเอาบ่คลิปคอยกินข้าว
เออเขาเอาแต่ทำมา
เบิ่งเราเห็นอยู่บ่เห็นยายอยู่บ่ช่อง
เห็น
โอ้โห แม่ตาย คลิปกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวเด้อลาบเนื้อค่ะมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
ลุงขาดิ ลุงขากินแล้วบ่
กินหรอ
มืออื่นมือฮือแล้วก็ของตะกาว
เออ
ส้มผักมันจะคงกินเต็มกะละมังเลยแบ่งไปกินนะ
เป็นยำพ่อกับเป็นยำพี่น้องก็
แต่ว่ายายว่าพอกินนะส้มผัก พรุ่งนี้ส้มไม่ได้
เดี๋ยวขอ ล้างอันนี้ก่อน ล้างมือก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก็ยังนรกไปกินแล้ว
เฮ้ยจะเอาไปให้ช่างกินมั่ง
อืม
ช่างทำอันนี้นะ
อ๋อขึ้น ทางทำไอ ศาลหลักบ้านนี่วะ
อืม แล้วแบ่งไปให้เขากิน เยอะแยะ
พอดีแบ่งไปให้เขากินตอนเที่ยงนี่ยาย
อืม พอดีกินเนาะ เมื่อคืนนี้ยายไม่ได้กินข้าวเด้อ
เพื่อนรถหุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม ใช่ ว่าจะให้อาดอนไปลงวัดอยู่ พรุ่งนี้มันเปรี้ยวเปล่าวะ
ต้องเอาเข้าเข้าตู้เย็นไว้ยายมันถึงไม่เปรี้ยวสตาร์ท
เออพรุ่งนี้จะพาให้อาดอนไปลงวัดนะ
ตามไปให้เย็น
ให้มันให้
ผักค่ะผักกาด ที่ยายเอามาคั้นส้ม
ผักสลัด
แต่ยายว่าพอดีกินอันนี้
ไหนชิมเดี๋ยวล้างมือก่อน
อืม
เดี๋ยวล้างมือก่อนแป๊บนึง ล้างในนี่นะ
อืม
หมอเช็ดมือ อืมวันนี้แซ่บแล้ว
พรุ่งนี้เปรี้ยวแล้ว
ใช้พรุ่งนี้กินไม่ได้นะ
เดี๋ยวค่อยจะใส่ตู้เย็นไว้นะ
อืม
ใส่ถุง
ถ้าใส่ถ้าใส่ตู้เย็นไว้น่ะรสชาติมันพอดีเลยวันนี้นะ
อืมค่อยจะพาไปลงวัดเมื่ออื่น
อืม
เอามาชิมมันจะน้อย
มาสิ
แซ่บเลยยุ้ย
สมบักเสียมบ่
อืมส้มผักกาด
ต้นผักกาดที่ยายปลูกอ่ะ
แซ่บ
แมงวันมา ไล่ออกไปลูก
ไปไปไปแมงวันที่มันที่ของคน
อืมเดี๋ยวกูจะกินมึงด้วยนะ อืม
แซ่บป่ะ
แล้วมาปอไปเอาอีก กระมังกินเลย พอดีใหญ่ว่ะ
อืม พอดีแซ่บ
พอดีเปรี้ยวกว่านี้กับพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้อ่ะ
ถ้าถ้าอากาศร้อนนะมันละเปรี้ยวแห้งอันนี้อากาศมันเย็น
อืม ไม่ได้
อืมเขาไปไม่เคยกัดเลย
ฮะ
เขาไม่เคยกัดพริกแล้วเขายำมันเผ็ด
โอเค
ไม่ได้เพิ่มคิโตะได้แล้ว
อืม
มาพริกนะเราก็ต้องเผ็ด แต่พริกหยวกยังมี เวลาเขาพัดเจอนะเนี่ยเขาเคี้ยวมั้ย
อือหือ
ขึ้นชื่อว่าพริกมันต้องเผ็ด <laughs> ทำไม
แล้วก็สบายเลย
ขึ้นชื่อว่าพริกนะเผ็ดแน่นอน ผู้ใดอยากโกหกก็สั่งอยากโกหกก็สั่งเถอะ
เราไปเอาอีกก่อนเลย
ไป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 
หลับอย่างหมู
งู ไป ไปตลาดเมื่อวานนี้ อืมเต็มโกนเฮว
อืม
เฮวเป็นแมงเต็มโกนเลย ส้มประกาศ
มันถอนหมดแล้วในสองเดือน
อืม ว่าเราไปอุดไม่ได้ไปอุดจะเหรอ
มันไปอุดอยู่เขาเขาเห็นอุดอยู่
อืม
อยู่นำมาอุดนะค่ะวะ
แล้วมันมีลงไปจะเหรอกัน
ตะงอย
ปฏิโท ปฏิโท
ส้มผัก โอ้ยขัดจังหวะเถอะวะ
ไปเดี๋ยวควบคุมให้ไปกินเลย
ตายมากินมากิน กินหลายคนนะแซ่บนะ อืมนะ
เออลายมันยาม
ฮะ
เออลาย
ยังกับเรือลายบ่วะไอ้ยังบ่ทันได้กินเลย
ก็ไม่เคยรถอ่ะเพื่อลงผาผุว่ะ คอยการ ถั่วลันเต่านะเขาเจอกระบอกกระบอกนะเวนนะเป็นแปล
อ่า
ถั่วลันเต่าอะมันเป็นเบล่ะค่อยเหมือนมาผุล่ะ
แบบไหน
คือมาแปบเนี่ยนะ
เนาะเนาะ
แนวนั้นแล้ว อย่าบอกว่ามีเพชรเนี่ยเป็นไปไม่ได้มาพริก
แน่จริงกินสปอนเซอร์มา โอ้
คนกินนะบ่เป็นไร
หูอื้อบ่
ตอนยากินนะมันฮ้อนท้อง
หูอื้อ
อีรถนี่กินบ่ได้แล้วนะ
อ๋อมันคันเลย
นะ
ของดองกับตำหุ่งนี้เยอะเท่ามันตายกับพิษ อย่าลองเราเก็บยำหอยำหอ
ไล่แมงวันเลยเด้
อืม โผล่มาไปไประว่างตา
เออ อะไรนะ
อยู่บ้านอย่าลอง
เอา ไป
ฮะ
กี่นาทีละ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แปด
ไปแล้ว เดี๋ยวสต็อปไป
ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ
อืมสำหรับคลิปนี้นะคะแซบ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  นี่นี่ พูด
บ๊ายบาย